ชัยชนะประวัติศาสตร์ของประเภททีมหญิงครับ
ครับ
อยากให้ดรเก๋เล่าถึงความเป็นมาของกีฬาเคอร์ลิงรวมถึงสมาคมกีฬาเคอร์ลิงแห่งประเทศไทยที่เราเพิ่งตั้งขึ้นมานิดนึงครับ
ค่ะจริงๆก็ต้องอย่างที่บอกนะคะอะไรมันไม่ได้ง่ายเลยทีเดียวนะคะการที่จะจดทะเบียนเป็น กีฬาสมาคมกีฬาเนี่ยก็ไม่ได้ง่ายอยู่แล้วแล้วก็การที่จะเป็นกีฬาแห่งประเทศไทยด้วยก็ต้องบอกว่ายากพอสมควรนะคะเราจดทะเบียน
ครับ
ได้รับการจดทะเบียนเป็นสมาคมกีฬาเคอร์ลิงแห่งประเทศไทยเนี่ยในเดือน กันยายน 2024 ค่ะแล้วก็ได้นำพานักกีฬาเคอร์ลิงไปแข่งในเดือนกุมภาพันธ์ 2025 ค่ะก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างท้าทายค่ะแต่เราก็ทำมาแล้วค่ะ
โอ้ ถามพี่ท็อปบ้างตอนแรกเนี่ยพี่ท็อปก็เริ่มดูเกี่ยวกับพวกกีฬาฟิกเกอร์สเก็ตสปีดสเก็ตอยู่แล้วแล้วเคอร์ลิงเนี่ยได้ไปช่วยพี่เก๋ไงไหมครับ
คือตกใจตอนที่เมื่อประมาณปีกว่าๆมาแล้วภรรยากลับมาบ้านก็บอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยว จะทำเคอร์ลิงแล้ว
อืม
ผมก็บอกว่าไอ้ขัดพื้นเนี่ยนะ
<laughs> โยนหินถามทาง
โยนหินถามทางคือตอนนั้นเนี่ย
เออ
คุณเก๋ก็ยุ่งทั้งเรื่อง figure ทั้งเรื่อง speed ชนิดว่าแทบจะไม่ได้กลับบ้านเลยนะครับ
อืม
แล้วก็จะเอาเคอร์ลิงอีกนะครับซึ่งคุณเก๋เนี่ยเป็นคนที่ถ้าจะทำอะไรแล้วเนี่ยต้องทำให้ได้แล้วก็คุณเก๋เขาบอกว่ามันเป็นกีฬาที่ไปศึกษามาแล้วเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่อง
อืม
physical หรือว่าความได้เปรียบเสียเปรียบนะคนไทยเราเนี่ยไม่สามารถที่จะ ก็ไม่เสียเปรียบคนอื่นประเทศอื่นคุณเก๋บอกจะต้องทำให้ได้เพราะว่ามันเหลือกีฬาฤดูหนาวอีกไม่กี่ประเภทละที่เราจะทำได้แล้วพอผ่านมาถึงวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าต้องยกให้ศรีภรรยาตัวเอง
อืม อืม อืม
ทำจนได้
เออ
ค่ะ
แล้วทำไมถึงมาคิดจะทำเคอร์ลิงหรือว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากไหน
คือพอเราได้ทำงานต่างประเทศเยอะนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสได้ทำงานกับทาง Winter Sport ของทั่วโลกอะนะคะมันก็เลยทำให้เราเอ๊ะมันก็มีอีกหลายๆกีฬา
อืม อืม
แล้วก็ มาติดใจกีฬาเนี้ยเรารู้สึกว่าเออทีแรกดูแล้วเราก็เออแปลกๆทำไมมาขัดๆอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยพอเข้าไปดูบ่อยๆดูเข้าลึกๆได้คุยกับทางสหพันธ์โลกเขาอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่าเออมันเป็นกีฬาที่น่าสนใจแล้วมันเป็นกีฬาที่ต้องใช้สมอง
อืม ครับ อืม
มากๆเลยคือ
อืม
ในแต่ละลูกที่เราโยนไปเนี่ยมันคือความคิดเราต้องเป็นกีฬากลยุทธ์ด้วยแล้วเป็นกีฬาทีมด้วยและที่สำคัญค่ะอย่างที่พี่ท็อปบอกไปก่อนหน้านี้ค่ะสรีระคนไทยเนี่ย
ใช่ใช่ เล่นได้
มันไม่ได้เป็นส่วนด้อยเลยเราไม่ต้องเสียเปรียบใครเลยค่ะจะสูงแค่ไหนอะไรกีฬานี้เล่นได้หมดหรือว่าแม้แต่อายุด้วยนะคะอายุมากก็เล่นได้ค่ะ
อืม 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 ครับอืม
ค่ะก็เลยเป็นที่สนใจว่าเฮ้ยคนไทยทำได้แน่นอนแล้วเก๋ๆคิดว่าจะเป็นกีฬาแรกของ Winter Sport ที่จะ ได้รับเหรียญแบบไม่ใช่กีฬาแรกหรอกแต่ว่าก็มีโอกาสสูงที่จะได้ระถึงในระดับโอลิมปิกอะค่ะ
โอลิมปิก ไปโอลิมปิกได้ อ๋อ อันนี้ถามพี่หญิงบ้าง อันนี้นี่น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตารู้จักกันดีอยู่แล้ว
<laughs> ค่ะ
เล่าอีกสักรอบนึงครับว่าทำยังไงมันถึงมาเล่นเคอร์ลิงในไปแข่งได้
อ๋อ ก็อย่างที่พี่เก๋บอกไปอะค่ะพอดีว่าวันนั้นเรานั่งกินข้าวพี่ท็อปก็น่าจะอยู่เนอะในโต๊ะอาหารในครอบครัวค่ะก็เก๋ก็บอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวฉันจะทำสมาคมเคอร์ลิงนะจดทะเบียนเสร็จเรียบร้อยฉันต้องการหานักกีฬาเอาไปแข่ง
อืม
ซึ่งก็แข่งเนี่ยนับไปเนี่ยอีก4เดือนเนี่ยที่เอเชียนวินเทอร์เกม
ครับ
หานักกีฬาพวกเราก็โห หานักกีฬาเลยเหรอเดี๋ยวนะมีน้องชายมีหญิงนะมีคุณแม่นั่งด้วยอยู่ก็แบบอย่างนี้เราไปสมัครด้วยได้ไหมเพราะเราดูแล้วอย่างที่บอกไปส่วนสูงน้ำหนักรูปร่างอายุไม่มีผล
เออ เออ อายุอะไรไม่เกี่ยว อืม
เลยบอกว่าเนี่ยแหละเป็นโอกาสเดียวที่เราจะได้เป็นนักกีฬาทีมชาติในอายุเท่านี้
ติดทีมชาติแล้วเออ
อืม
เพราะปกติเนี่ยเราก็ออกกำลังกายอยู่แล้ววิ่งมาราธอนอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นน่ะเราเชื่อว่าศักยภาพของเราอ่ะยังพอมี
ครับ อืม
ขอแค่ไปฝึกฝนเพิ่มเติม
อืม
ก็ลองไปคัดตัวกับเขาค่ะโอ้แล้วซึ่งแบบพอไปคัดตัวก็เออมันก็พอทำได้นี่โอ้ก็
อืมอืม
ไม่ต้องบอกเขาค่อนข้างแข็งแรงอยู่แล้วทั้ง
เลยกลายเป็นแบบ
อ๋อ
หญิงแล้วก็ทั้งแมนด้วย
อือหือ
อืม
แมนนี่ก็เป็นไอออนแมนไงค่ะเขาเล่นไอออนแมนอยู่
ค่ะ
โอ้โห
แล้วเพราะฉะนั้นมันก็เลยเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็น
อืม
shortcut ให้เราด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ถ้าได้เขาสองคนพื้นฐานเขาดีอยู่แล้วค่ะ
พื้นฐานดีอยู่แล้ว อืม
คือจริงๆ อย่างที่พี่เก๋บอกไปว่ามันเป็นกีฬาที่มันใช้สมองด้วย คือฝรั่งเนี่ยเขาจะเรียกว่า chess on ice ก็คือต้องคิด
อืม หมากรุก
ใช่เป็นเหมือนหมากรุกต้องมีการวางแผนตลอด
อืม ใช่
และสิ่งสำคัญเนี่ยที่เวลาฝรั่งเขาพูดกันบอกว่ามันต้องมี 3 อย่าง ก็คือ 1 ความแม่นยำ2คือทีมเวิร์กและ 3 คือสมอง เห็นไหมคะ3อย่างที่เขาบอกมามันไม่ได้พูดถึงเรื่องของสรีระความแข็งแกร่งอะไรเลย
ครับ ดีละ อืม
แต่จริงๆมันก็จำเป็นต้องมีนะคะ อย่างเราไปเจอนักกีฬาคนฮ่องกง
อืม
เป็นคุณป้าอายุ 60 แล้วอะเราไปถ่ายรูปกับเขาเลยแล้วบอกว่าโอ๊ยเนี่ยภูมิใจมากคุณจะเป็นไอดอลของฉัน
อืม อืมอืมอืม
แต่เขาเล่นมาตั้งแต่ 20 กว่าแล้วค่ะ
โอ้
ใช่แข่งมา
โหเหร
<laughs>
สามแข่งเล่นมา30กว่าปีค่ะ
อ ขัดอยู่นี่20-30 ปีแล้ว
ใช่ค่ะ
ไม่คุณ
ใช่ค่ะ
ใช่
ป้าไม่ได้ขัดนะคุณป้าโยนอย่างเดียว
คุณป้าโยนและ
โยน ผมว่า
คุณป้าโยนอย่างเดียว
ในทีมนั้นน่ะ
ขัดไม่ไหวฮะ
มีหนุ่มขัด
คือทีมคุณป้าแก่สุด 60 เด็กสุด
เออ
15
อืม
คือกลายเป็นว่าแบบ
โอ้โห
age gap แบบมันกว้างมากๆอะค่ะ
ห่างกันแบบเป็นหลานได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่
เอางี้ดีกว่าเผื่อคุณผู้ชมของเราหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจว่ากีฬาเคอร์ลิงมันแข่งกันยังไงเอาคุณหญิงก็ได้ครับว่า
ค่ะ
ช่วยอธิบายกฎกติกาหรือว่าธรรมชาติมันคร่าวๆให้ฟังหน่อย
ค่ะมันจะคล้ายๆเปตองที่ก็คือจะโยนจากอีกฝั่งหนึ่งไปยังอีกฝั่งหนึ่งแต่ว่าเปตองมันจะมีลูกแก่นใช่ไหมคะให้โยนไปให้ใกล้ลูกแก่นที่สุดอันนั้นเราตัดออกก็คือจะโยนไปให้เข้าใกล้
อืม ครับ
home ให้มากที่สุด
มีวง
จุดตรงกลางสีขาวๆแล้วก็จะมีวงรอบแดงขาวน้ำเงินอะไรก็ได้ให้โยนไปไว้ในนั้นให้ได้ใกล้ที่สุดแล้วก็มากที่สุดค่ะ
อืม อืม อืม
แต่มันก็จะมีวิธีการคิดคะแนนแบบงงๆนิดนึงซึ่ง
อืม
ดูแล้วเดี๋ยวก็จะเข้าใจเอง
แล้วที่ขัดเนี่ยขัดทำไมครับ
เพิ่มความเร็วเพิ่มความแรงเปลี่ยนทิศทางหรือแม้กระทั่งจะแบบว่า
อ่า
ทำทางให้มันลื่นสำหรับลูกต่อไปก็ยังได้ค่ะ
อ่า อ๋อ
ม
ก็คือถ้าสมมุติส่วนตัวของพี่หญิงเนี่ยก็คือไม่ได้มีประสบการณ์หรือว่าเรียนรู้เรื่องเคอร์ลิงอย่างนี้มาก่อนมาฝึกตอนนี้ล้วนๆเลย
ไม่มีเลย ล้วนๆเลยค่ะ
อ๋อ
งงมากถ้ากลับไปอยู่ย้อนดูอะภาพแรกๆที่เราไป ครั้งแรกเกาหลียังใส่หมวกกันน็อกอยู่เลย
อ่า
<laughs> ใส่หมวกกันน็อกเป็นรุ่นอนุบาลค่ะ
ขำมาก
อ๋อเหรอ
ใช่เพราะว่ากีฬามันล้มแล้วมันอันตรายใช่ไหมคะท่าเธออะไรแต่ละคนก็คือยังไม่ค่อยเข้าที่อะค่ะเพิ่งมา
อ๋อ อ่าอ่าอ่า อืม
evolution กันเมื่อตอนอยู่ที่ฮาร์บินเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อโอ้โหสุดยอด
ไม่แต่เกาหลีก็ทรงดีเกาหลีครั้งที่สองทรงดีแล้ว
เออเออ เออเออเกาหลีครั้งที่สองก็เริ่มดี
เออเริ่มดี
อ่าอ่า
ขึ้น
อ่ะคนนี้บ้างดีกว่าอันนี้ก็กำลังโด่งดังเลยน้องเล็กนะฮะ
ค่ะ
จากนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทยระดับตำนานมาสู่เคอร์ลิงแล้วตอนนี้เป็นตำนานของเคอร์ลิงไปแล้วมาเล่นได้ไง
ค่ะ ค่ะก็จริงๆจุดเริ่มต้นคือเล็กก็เจอกับทางพี่เก๋อะค่ะที่คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยค่ะพอดีได้ร่วมงานกันในหลายๆโอกาสแล้วก็มีโอกาสได้พูดคุยกับพี่โก้ด้วยก็คือเป็นผู้ช่วยพี่เก๋อีกท่านหนึ่งแล้วก็เราก็เลยพูดคุยกันเรื่องว่าเล็กสนใจไหมมาเล่นกีฬานี้เล็กก็บอกเอ้ยเล็กเคยดูตามทีวีตอนถ่ายทอดสดค่ะ
อืม อืมอืม อ่า
พอดีชอบดูกีฬาอยู่แล้วแล้วก็ยิ่ง winter sport เราก็เห็นกีฬาชนิดนี้มันค่อนข้างมีเสน่ห์เรื่องของการวางเกมการใช้กลยุทธ์ต่างๆเราก็รู้สึกว่าเราอะเคยดู
ครับ อืม
ถ้าเราได้มีโอกาสเล่นคงสนุกมากเราก็เลยบอกว่าเอ้ยเล็กมาลองที่ลานพี่เลยเนี่ยกำลังจะมีการเปิดแบบคลาสเรียนครั้งแรกนะคะคือไม่ทราบรายละเอียดเลยว่าคัดทีมชาติหรืออะไรเขา
อืม อ่าอ่าอ่า
อืม
บอกว่ามาลองเล่นสนุกสนุกเราก็ไปด้วยความแบบสนุกสนุกที่แบบกิจกรรมที่เราอยากเล่นกีฬาชนิดนี้ครับพอลองเล่นเรารู้สึกชอบในสิ่งที่กีฬานี้ไม่มีตัวตั้งต้นเป็นเรื่องอายุ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นสรีระต่างๆเพราะอย่างเทควันโดจะมีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะ
อ่า
พอถึงจุดหนึ่งเราต้องเลิกเล่นครับ
ครับ
ไม่ได้แปลว่าเราจะเล่นได้ถึง 30-40 ณวันที่เราเลิกเล่นเนี่ยเราก็รู้แล้วว่ารุ่นต่อไปก็ต้องเอาเด็กรุ่นใหม่ขึ้นมาแต่กีฬาเคอร์ลิงไม่ใช่ครับ
อืม อืมอืมอืม ครับ
บางคนเข้ามาในน้องบางคนโอปอเข้ามาในอายุ17 18หรือว่าแม้กระทั่งเราเข้ามาเนี่ย30กว่า
อือฮึ
ตรงนี้เองเรามองว่าเป็นกีฬาที่เปิดโอกาสให้ทุกคนจริงๆแล้วเราอยาก return กลับมาเป็นนักกีฬา
อืม
ในภาพมุมมองถ้าเรามองย้อนกลับไปอะตอนเป็นนักกีฬาเรามีความทรงจำที่แบบมันมีความสุขมากๆตอนเราสร้างชื่อเสียงให้ประเทศแล้วก็
ใช่ ใช่
keyword หนึ่งที่เล็กประทับใจพี่เก๋คือบอกเล็กเป็นนักกีฬาซัมเมอร์โอลิมปิกแล้วเล็กเป็นนักกีฬา winter โอลิมปิกไหมยังไม่เคยมีเลยนะ
เฮ้ยคนแรกเลยนะ
อืม
จะเป็น
คนแรก
ใช่
ไม่มี
คนแรก
ค่ะคน
เลยนะ
ใช่
แรก
คนแรกของประเทศไทย
เออเออเออ
ใช่
พอดีพี่เก๋มาคุยเรื่องนี้เล็กก็รู้สึกเอ้ยเล็กอินกับเรื่องโอลิมปิกค่อนข้างเยอะแล้วเรารู้สึกว่า
ใช่
กีฬาไม่ได้จำกัดแค่ว่าซัมเมอร์คือซัมเมอร์
อืม
เออ
ไม่ใช่อยู่เล่นชนิดเดียวอย่างเดียวแต่เราสามารถเล่นหลายๆชนิดกีฬาที่สามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยแล้วก็เลยได้มีโอกาสลอง Winter โอลิมปิกแล้วก็มันเป็นกีฬาที่เล็กรู้สึกว่ามันสนุกมากในการเล่นแล้วก็เชิญชวนทุกคนมาเล่นแล้วเราก็สามารถตอบได้อย่างแบบ
อืม
สนิทใจเลยว่ากีฬานี้แหละเป็นกีฬาที่เหมาะสมกับสำหรับทุกคนครับ
แล้วเล่นเทควันโดนี่เอามาช่วยเลยในเคอร์ลิงได้ไหม
ก็เริ่มต้นเลยก็เรื่อง balance ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเล็กก็เตะขาเดียวหรือว่าจังหวะการใช้
เออ
single leg ค่อนข้างเยอะแล้วมาออกตัวค่ะมันช่วงถีบขาที่ปล่อย
อ๋อ เออก็ช่วยได้เนาะ
ใช่ช่วยค่ะ
ใช่ค่ะเหมือนพี่
อืม
เออ
ช่วย
เก๋เขาก็มองจุดข้อดีของกีฬาที่มันเป็น relay sport ที่มันใช้กันอยู่แล้ว
อืม
แล้วจังหวะ balance มันดีเราออกตัวไปได้มันก็จะนิ่งขึ้นในการปล่อยมือน้ำหนักลูกที่ออกไปเหมือนที่บอกว่าความแม่นยำด้วย
อืม อืม
อืม
แล้วก็เรื่องของการวางเกมอย่างเงี้ยครับก็ช่วยในช่วงที่ออกตัวได้ดีมันก็เลยสามารถพอเริ่มเล่นแล้วก็สนุกไปเรื่อยๆค่ะ
อืม เล็กนี่เป็นคนคอยลู่เหรอครับหรือว่าเป็นไง
ก็จะเป็น จริงๆตำแหน่งเราก็คือเป็นคนเริ่มออกก็คือปล่อยลูกด้วย เล็กอยู่ในประเภทของ
อ่า
Mixed Double ค่ะ ก็อยู่กับพี่ปั้น
เล่นสองคน
อ่า
ใช่ค่ะก็จะมีประเภททีมหญิงค่ะ ทีมชาย
อืม
เล็กอยู่ Mixed Double คือจะทำหน้าที่ทั้งปล่อยลูกทั้งขัด ทั้งสลับกันวางเกมค่ะ
อืม อ๋อต้องสลับกันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวตอนหลังเขาต้องมาเป็นโค้ชให้ทีมหญิงด้วยนะคะซึ่งทำได้ดีด้วยอ่ะอันนี้ต้องอวยยศเขา
ทุกตำแหน่งค่ะ
ใช้คุ้มเลย
เลยอ่ะโอ้
คุ้มมาก
เก่งมากๆต้องบอก
อ่า
ทำไม่ดีก็จะโดนวิชาเทควันโด
<laughs>
ครับ
อ่ะเชิญท่านต่อไปคุณแมนเนาะ
ครับผม
อันนี้ก็นักกีฬาเล่าถึงมาเล่นได้ยังไงเลยนะครับ
ครับก็ส่วนตัวแล้วจริงๆก็คือเป็นคนชอบเล่นกีฬามาหลายๆรูปแบบอยู่แล้วครับแล้วก็จริงๆมีความสนใจเกี่ยวกับกีฬาทางด้าน winter ด้วยก็คือ
อืม
พวกกีฬาเกี่ยวกับน้ำแข็งหรือสโนว์บอร์ดพวกนี้ก็คือชอบเล่นอยู่แล้วแล้วก็วันนั้นก็ได้มีโอกาสคุยกับท่านนายกนะครับก็เลยก็ต้องขอขอบคุณที่ให้โอกาสว่าได้มีโอกาสไป
อืม
มาลองกีฬาใหม่อันนี้นะครับ
อืม
ซึ่งพอมาลองแล้วก็อย่างที่ทุกๆคนพูดนะครับว่ารู้สึกว่าแบบว่าเป็นกีฬาที่เปิดกว้างให้กับทุกๆคนมาก แล้วก็การที่เราได้ไปเอเชียนเกมครั้งนี้ก็เหมือนกับเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากเลยในชีวิตที่บอกว่าเกิดมาได้สักครั้งหนึ่งเนี่ยได้รับใช้ประเทศชาติในฐานะนักกีฬาทีมชาติแล้วก็นอกจากเรื่องที่ว่าจะมาเล่นได้ยังไงเนี่ยคือสิ่งที่วันนี้เราได้ไปแข่งเนี่ยคือรู้สึกว่าเหมือนกับว่านอกจากที่แค่เรามีโอกาสฝึกน้อยเนี่ยแล้วก็ไปร่วมแข่งเนี่ยแต่จริงๆแล้วสิ่งที่ได้กลับมาเหมือนกับว่าเราได้ไปโชว์ให้กับประเทศในอาเซียนทั้งหมดเนี่ยเห็นว่าเฮ้ยประเทศไทยจริงก็คือทำได้นะ
ทีมชาติ อืม อืมอืม อืม อืม
ต่อให้เราเป็นประเทศในเมืองร้อนเนี่ยซึ่งทุกคนก็จะมีความ question ออกมาเฮ้ยทำไม you ซ้อมกันมาแค่นี้แล้ว
เออ
you มาแข่งเอเชียนเกมเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ได้ผูกมิตรกับนักกีฬาหลายๆชาตินะฮะแล้วก็ได้ไปเจอกับ
ใช่ เออ
ว่าแต่ละชาติเขาเล่นกันยังไงอย่างเช่นที่ยกตัวอย่างว่าคุณป้าที่เล่นมา 20 กว่าปีแล้วที่เขาใช้ชีวิตอยู่ที่แคนาดาซึ่งแคนาดาจะเป็นกีฬาอันนี้
ฮ่องกง เออ
จะฮิตมาก
อ่าอ่า
เราก็ได้เรียนรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันก็วิธีการเล่นที่เรา เพิ่งเรียนรู้เนี่ยไปเจอของจริงเนี่ยทำให้ผมเชื่อว่านักกีฬาทุกคนที่ไปทั้งหมดได้ประสบการณ์
อืม
ที่ยิ่งใหญ่จริงๆ
อืม
นะครับก็เป็นอะไรที่เป็น moment ที่คิดว่าในชีวิตนี้คงไม่มีวันลืมนะครับต้องขอขอบคุณ
เดี๋ยวไปโอลิมปิกจะไม่ลืมยิ่งกว่านี้
โอ้
ชอบครับ
ใช่ใช่
ไปดู
ต้องไปกันต่อไปกันต่อ
น้องๆสตาฟโค้ชแล้วก็นักกีฬาด้านหลังบ้างเล่าถึงการแข่งขันไปที่แข่งที่นู่นแล้วก็ประทับใจมีอะไรที่เราแบบโอเคประทับใจหรือว่าประสบการณ์ที่ได้รับเนี่ยครับเริ่มจากน้องอากาศก็ได้ครับไปนี้เลย
ค่ะก็ประกาศเป็นไปครั้งนี้ค่ะไปในฐานะผู้จัดการทีมค่ะแล้วก็รู้สึกประกาศภูมิใจในทีมของเรามากๆเลยเพราะว่าเรามีเวลาน้อยมากในการเตรียมตัวค่ะแล้วก็ ไปเนี่ยเราไปแข่งกับคู่แข่งที่ เหมือน train มา10-20 ปีเป็นอย่างต่ำอย่างเงี้ยเรา4 เดือนแต่ว่า
แล้ว 4 เดือน
เราสามารถทำผลงานได้ดีมากแล้วก็สูสีกับเขาได้เลยอะค่ะเราแบบเราไม่ได้แบบ เขาไม่ได้ชนะเรายับอะไรเงี้ยนึกออกไหมคะคือเราทำให้เขาแบบ
อืมอืม
เกรงในการเล่นกับเราได้ซึ่งเป็นอะไรที่
อืม
คะแนนแรกเราได้ด้วย
ประกาศภูมิใจมากแล้วก็ด้วยความที่เป็นครั้งแรกของเราอะค่ะทุกคน support กันมากๆเป็นอะไรที่แบบ
อืม
ประทับใจมากๆเลยค่ะเพราะว่า แบบไม่มีใครโทษกันแบบใครทำพลาดก็ทุกคนจะให้กำลังใจกันตลอดเป็นอะไรที่ positive แล้วก็ผักกาดมั่นใจเลยค่ะว่าทีมเราจะแบบสามารถไปโอลิมปิกได้เลยอะค่ะ
ในฐานะผู้จัดการทีมเนี่ยคิดว่าอะไรที่เป็นเคล็ดลับที่ทำให้ทีมเราผลงานออกมาได้ดี
เพราะว่าเรา support กันค่ะแล้วก็เราสู้ แบบเราสู้ไปด้วยกันตลอดแล้วเราก็เรา เขาเรียกว่าเราแบบเฮฮากันตลอดใช่แล้วแบบว่า
สู้ไปด้วยกัน
เฮ
ไม่กดดัน
คือ เหมือนเขา
เฮฮา
เอ๊เฮฮา
หมายความว่า
เฮฮา
ความหมายนะ
เฮฮา
เหมือนแบบบรรยากาศ
ความเป็นทีมไง
สนุกสนานเออ
ในทีมมันไม่เครียดอะค่ะมันสนุกแล้วก็เป็นแบบ
เออ
positive ให้กันตลอดก็เลยทำให้เราจะไปได้ไกล
เออ
แต่จริงๆต้องบอกว่าเรื่องนี้เราต้องขอบคุณโค้ชเชด้วยค่ะเพราะ
เลยค่ะ
อืมเออใช่
ว่า โค้ชเชเป็นแรงสำคัญเลยค่ะในการที่จะทำให้พวกเราเป็นหนึ่งอะ
อืม
บางทีแบบว่าพวกเราเริ่มแบบเก่งๆแล้วแกก็จะลงไปในสนามแหละเราก็งงอะไรแกจะลงไปในน้ำแข็งเหรอแกลงจริงๆเราไม่คิดนะเราก็เลยแบบนินทากับประคาเฮ้ยแกลงเว้ยแกลงจริงๆแกลงไปคือแกรู้แหละมันต้องอะไรอย่างเงี้ยว่านักกีฬาอาจ
เออ เออ แกลงไปทำไมครับ ถึงต้องทำอะไรบ้างแล้ว
ถึงจะต้องนั่นแหละจะต้องไปเหมือนเครียดกันแล้วอะไรเงี้ยแกลงเลย
เออเออ ด่าซ้ำเลย
อะไรเงี้ยไม่อ่านนะ
อ๋อไม่ใช่
<laughs> คือแบบแกคือได้อะไรเยอะมาจากพวกเราได้อะไรเยอะมาจากแก
อ๋อ
เรื่องกำลังใจค่ะ
มากๆเลยค่ะกำลังใจจิต
จิตวิทยาของ
เออ
อ่าใช่
โค้ช
เออก่อนจะคุยต่อเดี๋ยวขออนุญาตเล่าถึงโค้ชเชนิดนึงโค้ชเชนี่ก็คือโค้ชของน้องเล็กมาก่อนโค้ชเชยองซอกที่เรารู้จักกันเนี่ย
ใช่ค่ะ
หลายท่านอาจจะไม่รู้ว่าตอนนี้มันเป็นโค้ชเคอร์ลิงด้วยแล้วก็ไปไงมาไงครับคุณเก๋
ค่ะก็เป็นที่ปรึกษาของสมาคมด้วยค่ะต้องบอกโค้ชเชน่ารักมากเพราะว่าเราได้ทำงานกันเช่นเดียวกันค่ะได้ทำงานกันที่จากที่คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยค่ะก็ได้เจอกันแล้วก็ด้วยพอน้องเล็กมาด้วยทีแรกแกคงเราก็คิดว่าแกคงมาเฝ้าเล็กหรือเปล่าวะกลัวเราจะขโมยตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยแนวนั้น
เออ อืม อ๋อขโมยบุคลากรอะไรเงี้ย
ตอนนี้ก็เลยต้องโทรหาพี่เอพี่เอค่ะขอโทษนะคะถ้าโค้ชขอยืมทั้ง
ขอยืมหน่อย
ปรากฏใครมาสังเกตการเราดึงมาหมดเลย
คู่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ใกล้ๆเราเอาหมด
ค่ะ ประมาณนั้นก็เลยชวนแล้วแกเป็นคนที่ต้องบอกว่าพอคุยกันแล้วเคมีตรงกันอะคนบ้ากีฬาเหมือนกันแล้วคนรักชาติเหมือนกันนึกออกไหมคะพอคุย
อืม อืมอืม จริงจังเหมือนกัน
จริงจังเหมือนกันก็เลยไปกันใหญ่เลยก็เลยออกมาเนี่ยค่ะผลงาน
อืม ครับ
ค่ะ
แล้วโค้ชเชช่วยเยอะไหมครับในส่วนตัวนักกีฬาเองเรา
ให้
เล่าหน่อย
พี่ปั้นกัน
ปั้นก็ได้ค่ะปั้นจะอยู่ใกล้ชิด
ก็
อ่าได้
ครับก็ จริงๆต้องพูดว่าโค้ชเชเนี่ย ตอนแรกๆผมรู้สึกว่าส่วนตัวผมแบบรู้สึกว่าแบบเราเกรงกับโค้ชเชพอสมควรหมายถึงว่าโหคือเขาเป็นแบบพาเป็นโค้ชที่ทำเหรียญทองโอลิมปิกทำชื่อเสียงให้ประเทศไทยมากมายเนี่ยแกมาอยู่กับเราอะไรเงี้ยแล้วก็ แกให้ข้อคิดดีๆตลอดเลยครับอย่างช่วงผมกับเล็กแข่งคู่ผมกับเล็กจะแข่งก่อนเป็นประเภทคู่ผสมอะไรเงี้ยแล้วโค้ชเชก็จะลงมา
อืม
ผมยังจำประโยคแรกที่แกพูดได้เลยว่า ให้คิดว่าเราอ่ะวันเนี้ยไม่ได้มาแข่ง เรามาเก็บตัวที่ฮาร์บินเพราะว่าเราอ่ะเพิ่งเริ่มต้นเส้นทางของเราอ่ะไม่ได้เหมือนคนอื่น เราอ่ะ เราเก็บตัวที่เกาหลีมาที่กังนึงเนี่ยอันเนี้ยก็คือแค่เราย้ายที่เก็บตัวมาเก็บตัวที่ฮาร์บินทุกอย่างเป็นประสบการณ์ให้ลงไปสนุกกับเกมอะไรเงี้ยซึ่งมันทำให้เราผมกับเล็กเนี่ยลงไปแล้วก็ไม่ได้มีความกดดันมากรู้สึกว่าผ่อนคลายลงเยอะอะไรเงี้ยจากคำพูดของโค้ชเชอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืมมีส่วนเยอะเลยแล้ว
ใช่ครับ
เราส่วนตัวเนี่ยได้ประสบการณ์อะไรดีๆหรือว่าพอใจในผลงานของเราในที่ไปนี้ไหม
ครับ ก็จริงๆก็คือผมตัวผมเองเป็นทำงานอยู่กับคุณเก๋อะไรเงี้ยครับแล้วก็ต้อง
ใกล้ตัว
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
ใกล้ตัว
ยังอยู่
ยังทำอยู่ใช่ไหม
ยังทำอยู่ด้วยครับใช่ใช่ครับยังทำอยู่ครับ
เออ
จะสามารถเล่นไปด้วยทำงานไปด้วยได้ครับก็ต้อง
เออเออ หลายจ็อบเหลือเกิน
ก็อยากแบบ <laughs> อยากขอบคุณคุณเก๋ครับเพราะว่าได้รับโอกาสจากคุณเก๋ทางเรื่องการทำงานด้วยแล้วก็พอเห็นคือจุดเริ่มต้นจริงๆก็คือมาเริ่มจากว่าตั้งแต่แรกวันแรกเลยก็คือเห็นคุณเก๋พยายามก่อร่างสร้างทีมเคอร์ลิงขึ้นมาตั้งแต่วันแรกเลยเนี่ยก็ผมก็ได้ลงไปลองเล่นด้วยอะไรเงี้ยก็จนมาถึงตอนนี้วันนี้ที่แบบได้โอกาสเล่นเนี่ยครับก็เป็น ความทรงจำที่จะไม่มีวันลืมครับในชีวิตนี้เพราะว่าเหมือนที่พี่แมนบอกคือ มันไม่เหมือนเราผมเหมือนมองตัวเองเหมือนเป็นเด็กถ้าเป็นฟุตบอลก็เหมือนเราเตะบอล โกหนูแถวบ้านครับแต่วันนี้เราติดธงแล้วลงไปเล่นในนามทีมชาติไทยอ่ะมันยิ่งใหญ่มากสำหรับผมเลยแล้วก็
อืม อืมอืม
ต้องขอบคุณเล็กด้วยที่มาเล่นคู่กันอะไรเงี้ยเพราะว่านี่เขาเป็นโอลิมเปียนนะครับแบบว่า
อืม อืม
ผมสัมผัสได้เลยว่าเขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในทางกีฬาจริงๆแบบว่าน้องเป็นนักกีฬา
เขาช่วยเรานะหรือเราช่วยเขา
ใช่ใช่ครับเขาช่วยกันครับช่วยกัน
ช่วยกัน
เพราะว่าเล่นกันอยู่เราจะอยู่กัน 2คนครับเพราะว่าแข่งกันประเภทผมมันมีแค่2คนก็จะคุยกันตลอดแบบว่าเนี่ยแชร์กันทุกเรื่องอะไรเงี้ยครับว่า
อ๋อ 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 อ๋อ
เริ่มเล่นยังไงดีเราก็ support ให้กำลังใจกันตลอดอะไรเงี้ยครับก็
ครับ
ทุก moment ในที่ฮาร์บินเนี่ยประทับใจมากเพราะว่ามันมีเกมที่เราชนะด้วยครับแล้วก็เกมมาดูอะไรเงี้ยก็อยากให้แกประทับใจว่าแบบสิ่งที่แกพยายามสร้างมามันไม่ได้แบบสูญเปล่านะเราสู้ได้เหมือนที่ทุกท่านบอกเนี่ยเหมือนน้องผู้จัดการทีมบอกคือเราเริ่มต้นกันแบบเราซ้อมกันน้อยมากจริงๆครับด้วย
อืม
condition ของเราที่ไม่เหมือนคนอื่นเราซ้อมบนลานสเก็ตน้ำแข็ง เรามาได้ซ้อมลานเคอร์ลิงจริงๆเฉพาะแค่ไปต่างประเทศอะไรครับแล้วก็ไปได้ลงไปเล่นแล้วก็สร้างผลงานผมคิดว่าเราทุกคนทั้งคู่ผสมทีมหญิงทีมชายก็ทำผลงานได้น่าประทับใจถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่ได้มี
อืม
progress ที่ไปถึงรอบต่อไปแล้วว่าแต่ว่าผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยมันมาจากจุดนี้เราจะไปได้อีกไกลครับ
อืมหน้าที่การงานเราก็จะดีขึ้นด้วย
ใช่ใช่ครับ
โอ้โหนี่พยักหน้าเลย
แล้วก็ยังอยู่ยังอยู่กับคุณเก๋
ใช่ครับอันนี้ใช่ใช่ครับอันนี้ครับถูกต้องที่สุดเลยครับผม
ตอนนี้เลยคือว่า โอ้โห อ่ะย้อนกลับไปน้องอันนี้แข่งประเภทเห็นประเภททีมหญิงนะครับ
ทีม
ใช่ค่ะเป็นทีมหญิงค่ะ
เป็นไงบ้างเล่าหน่อยสนุกไหม
ก็ได้เป็น skip ก็เป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างที่จะหนักอยู่ค่ะเพราะว่าเป็นกัปตันทีมค่ะ
อืม
ต้อง คิด วิธีการเล่นให้กับทีมค่ะแล้วก็
อืม
ดีใจมากที่ได้ไป เล่นเอเชียนเกมค่ะ ซึ่งเป็นแมตช์ที่ใหญ่มากค่ะ
อืม
ดีใจมากค่ะ
อ่า
เดิมทีเขาเป็น speed skating มาก่อน
ใช่เป็น short track
Short track
ไปเอาไป short
อ๋อเป็น short track
ใช่
track
มาก่อน
short track
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วในฐานะกัปตันทีมเนี่ยทำยังไงมันถึงจะชนะครับเล่นเคอร์ลิงเนี่ยแบบเราวางแผนยังไง มี กลเม็ดกลยุทธ์อะไรพิเศษไหมครับหรือต้องทำยังไง
ก็หนูก็แค่ วางการ์ดแล้วก็อ้อมหลังลูกค่ะ พยายามให้ลูกเข้า home ให้มากที่สุดแล้วก็มีการ์ดเอาไว้ค่ะ
อืมแล้วแต่กัปตันทีมก็คือต้องเล่นด้วยต้องโยนลูก
เล่น
เล่นด้วย
ต้องขับต้อง
ด้วย
ด้วย
อะไรด้วย
ค่ะเป็นสองลูกสุดท้ายค่ะ
ค่ะ
อ๋ออ๋อ
กีฬาที่ต้องสลับตำแหน่งกันเล่น
คือทุกคนจะต้องเล่นทุกตำแหน่ง
ใช่ใช่ครับ
ใช่ ก็แน่นอน
ทุกคนต้องโยนค่ะหนึ่งสองสามสี่ทุกคนต้องโยนสองลูกเท่ากัน
แต่ก็แต่ละประเภท อืม
แต่ว่าเบอร์ skip เนี่ยก็จะเป็นคนที่คุมเกมให้โยนไปทางไหนอะไรยังไงอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ว่าระหว่างทางก็ปรึกษากันได้ตลอดค่ะ
อือฮึ อ๋อ อืม
อืม
อันนี้ก็มาถึงโค้ชอีกท่านหนึ่งเนาะ นี่ก็โค้ชเหมือนกัน
เป็นโค้ช short track แต่มาเป็นนักกีฬา
อันนี้เป็น อดีตโค้ช
เคอร์ลิง
แต่มาเป็นนักกีฬาเคอร์ลิง
short track เมื่อกี้ครับแล้วก็
จะเห็นว่าอยู่ใกล้ๆกันทั้งนั้นเลยนะครับ
ก่อนอื่นเลย ก่อนอื่นขอบคุณคุณเก๋ก่อนเลยครับที่ชักชวนเข้ามาครับเพราะปกติอย่างไปมหกรรมกีฬาเงี้ยครับผมก็จะไปในฐานะของโค้ช
ครับผม โค้ช อืม
ครับแล้วคุณเก๋บอกว่าเอออยู่ลองมาสิ
อืม
ครั้งเนี้ยถ้าได้ไป มหกรรมคุณจะไปในฐานะของนักกีฬานะผมก็
อืม
น่าลองมันเป็นอะไรที่
อืม
ท้าทายมากเลยครับ
อืม แล้ว พอใจในผลงานตัวเองมากน้อยขนาดไหนครับ
อย่าง ของผมผมจะเล่นอยู่สองตำแหน่งคือเป็นคนโยนคนที่สอง second กับ third เงี้ยครับถ้าเล่น
ครับ
third ก็จะเป็นคนซ่อนลูกวางลูกไว้ซ่อนอยู่ข้างหลังเพื่อไม่ให้คู่ต่อสู้ตีออก
อืม อืม
แล้วก็ third ก็จะมีหน้าที่ ตีเขาให้กระจายใช่เพื่
ตีลูกเขาเพื่อให้เรามาอยู่ใกล้
อเปิดทางให้คนที่สี่ skip
อ๋อ
วางลูกได้ง่ายขึ้นเล่นวางเกมได้ง่ายขึ้นอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
ก็ค่อนข้างพอใจ
อืม
ในผลงานตัวเองครับก็คือสามารถวางซ่อนได้แต่ว่า
อืม
เรื่องการตีอาจจะต้องไปฝึกเพิ่มครับ
ได้ครับคนต่อมาเนี่ยเริ่มเล่นมาเล่นเคอร์ลิงได้ยังไงครับอันนี้
ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าพอดีได้มีโอกาสทำงานร่วมกับคุณเก๋ใน
อันนี้ก็คนใกล้ชิดเหมือนกันเหรอ
ใช่ค่ะ
หมดเลย
อ๋อคนใกล้ชิดเหมือนกันหมด
หมดเลยทั้งหมดเลย
<laughs> ทุกคนเลย
อ๋อ
อยู่ในสำนักงานของสมาคม figure ค่ะแล้วก็
ครับ
คุณเก๋ก็จะทำเคอร์ลิงขึ้นมาต่อจาก figure แล้วก็ คุณเก๋ก็บอกว่าอยากมีนักกีฬาไปแข่งในกีฬาเอเชียนเกมแล้วหนูบอกว่าหนูรู้สึกว่า
อือฮึ
หนูอยากเล่นแล้วก็มัน เราทำงานกับคุณเก๋ค่ะเราเห็น passion ในกีฬาที่สูงมาก
อืม
ซึ่ง เราเป็นคนเล่นกีฬามาก่อนเรารู้สึกว่า
อืม
หายากมากคนที่จะมี passion ขนาดนี้
อืม
ลงทุนขนาดนี้ลงใจขนาดนี้เรารู้สึกว่าเราอยากเป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
ในทีมของคุณเก๋แล้วก็เลยได้รับโอกาสจากคุณเก๋ให้ไปเล่นนะคะอันนี้ต้องขอบคุณทางคุณเก๋มากๆค่ะใช่
จ้า
พอใจในผลงานตัวเองระดับไหนครับ
จริงๆสำหรับการฝึกซ้อมที่น้อยมากรู้สึกพอใจเป็นอย่างมากแต่ก็ยังมีอีกหลายๆอย่างที่ต้องกลับไปฝึกฝน
อืม
เพราะรู้สึกว่าอย่างที่ทุกคนรู้สึกคือเราสามารถไปได้ไกลมากกว่านี้อีกเยอะเลยค่ะแล้วก็ ทุกคนสู้มากทุกคนตั้งใจมากทุกคนในที่นี้ค่ะทำงานหมดแล้วแล้วก็ยังสละเวลาทุกเย็น
อืม
ทุกเช้าที่จะ ก่อนทำงานและหลังเลิกงานเพื่อจะมาฝึกซ้อม
อืม
ทุกวันเป็นเวลา4 เดือนเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่า ถ้าเราได้ทำทีมต่อไปอะไรเงี้ยเราจะไปได้ไกลมากๆแล้วก็ ความฝันของคุณเก๋และความฝันของเราอยู่ไม่ไกล
อืม
อืม แล้วพี่ทรงผมเท่มากมา
<laughs>
นี่คนใกล้ตัวเหมือนกันไหมครับหรือว่ามาได้ไงโอเค
คนชัวร์
ใช่ครับ
เล่านิดหนึ่งครับ
ผมเป็นโค้ชอยู่ที่อิมพีเรียลหัวสำโรงที่ร้านพี่เก๋ครับ
อ๋อครับผม
แล้วก็ ก่อนหน้านี้เอเชียนวินเทอร์ครั้งที่แล้วผมเป็นนักกีฬาฮอกกี้น้ำแข็ง
อืม
แล้วก็เลิกไปเพราะว่ามันแก่แล้ว
อืม
เล่นไม่ไหวแล้ว
อืม
ผมก็คิดว่าชีวิตนักกีฬาผมมันจบแล้วไง
ครับ
แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งพี่เก๋บอกว่าเดี๋ยวจะทำเคอร์ลิง ผมก็ ลองมาเล่นดู
ครับ
แล้วก็ชอบ
อืม
พี่เก๋ก็เป็นคนที่เหมือนชุบชีวิตผมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
กับการที่แบบ สังคมใหม่อะไรเงี้ย
อืม
อืม
พอเรามาเจอกันมันตอนแรกๆมันก็
อืมจะร้องไห้
ยังแปลกๆ
ครับ
แต่เวลาเราได้อยู่ด้วยกันมันเรารักกันดี
อืม
ประมาณนี้
วันนี้แปลก
ตอนนี้แปลกกว่าเดิม
ต้องขอบคุณพี่เก๋ด้วยครับ
อ๋อได้ครับท่านสุดท้ายอันนี้ก็เป็นโค้ชป่ะครับหรือว่า
ผมดูการกีฬาของไทยครับ
อ่า
อยู่ที่ชลบุรีอยู่แต่ว่าพี่โก้นะครับผมเป็นผู้ช่วยของพี่เก๋ครับ
ครับ
ก็มี เป็นช่วงหักกีฬาแล้วก็
อ่า
คือให้ลองพูดน้องๆครับมาลองเล่น
ครับผม
แล้วจังหวะที่แบบเล่น ก็คือแบบ แกบอกว่าถ้าได้
อืม
แกก็ให้ลองเล่นดู
อืม
จากที่แบบไม่เคยลองเล่นกีฬาชนิดนี้แล้วก็เป็นแบบเปิดประสบการณ์ใหม่ให้เรา ถือว่าโอเคครับ
อืม
รอบ
เฮ้ย
รอบตัวหมดแล้วเหลือสามีคนเดียวที่ไม่ได้เล่น
สนใจไหมครับบอกอายุไม่เกี่ยว
โอ้เวลาไม่ทันแล้วครับตอนนี้
ถ้ามีเวลาก็ไม่แน่นะ
ใช่
แล้วต่อไปเป้าหมายในอนาคตของวงการเคอร์ลิงในบ้านเราเนี่ยคุณเก๋มองไว้ขนาดไหนครับ
ค่ะก็เดี๋ยวเราจะเริ่มแข่งกันจริงจังแล้วค่ะทีนี้ก็คือเข้า
อืม
loop ด้วยอย่างที่เก๋บอกค่ะความฝันของเราก็คือ Winter Olympic Games ค่ะเราจะไปถึงตรงนั้นให้ได้นะวันนี้เราก็หน้าที่เราก็คือต้องไต่เต้าเข้าไปเรื่อยๆเข้าไปในตอนนี้เรากำลังจะเข้าลีก2ของเขาแล้วก็ไต่ค่อยๆไต่เต้าเข้าลีก1เพื่อที่จะวันหนึ่งเราจะคาดหวังไว้ว่าเราจะสามารถไปถึงโอลิมปิกได้เนาะ
อืม อืม
ค่ะก็จะเริ่มกันหลังประมาณเดือนตุลาคมค่ะจะเป็นการแข่งครั้งแรก
อ่า
นะคะในระดับของสหพันธ์เคอร์ลิงโลกค่ะ
ครับ คุณท็อปในฐานะรัฐมนตรีพมเนาะ จะบอกทุกคนยังไงครับให้มาเล่นเคอร์ลิงกันในนักกีฬาต่างๆเนี่ย
ต้องบอกว่าดูสภาพแต่ละคนแล้วเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวก่อน
นี่ คุณดีแหละ
รวมถึงของนักกีฬาของต่างประเทศเนี่ยนะครับ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยท่านจะอายุเท่าไหร่
อืม
รูปร่างจะแบบผมหรือรูปร่างจะเป็นนักกีฬาอย่างน้องเล็กหรือน้องหญิงหรือน้องแมนเนี่ย
ต้อง อืม
เคอร์ลิงเป็นกีฬาที่ทุกคนสามารถเล่นได้และที่สำคัญที่สุดมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวพวกเรา
เล่นได้ อืม
นะครับผมเชื่อว่าทุกสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยก็จะเป็นครอบครัวใหญ่ๆ
อืม
แต่ว่าครอบครัวเคอร์ลิงนี้เป็นครอบครัวที่เพิ่งเกิดใหม่แล้วต้องบอกว่าครอบครัวจริงๆเพราะนี่ก็น้องนี่ก็ภรรยานนก็ทีมงานทั้งนั้นเลย
ใช่ใช่
ฉะนั้นเนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเราซึ่งในอนาคตอันใกล้ครอบครัวนี้เราจะไป Winter โอลิมปิกกันแล้วครอบครัวนี้จะปักธงชาติไทยในโอลิมปิกสเตเดียม
โอ้โห
นะครับ
สุดยอดอ่ะขออนุญาตคุณหญิงพี่หญิงนิดนึง
ค่ะ
ในฐานะที่เราก็เห็นหน้าเห็นตาพี่มานานอยู่ในวงการโอ้โหเห็นหน้าตลอดเนี่ย
<chuckles> ค่ะ
มาอยู่ในครอบครัวเนี่ยครับมันทำให้เรารู้สึกไงอบอุ่นแค่ไหนหรือว่าเชิญชวนน้องๆมาอยู่ด้วยกันหน่อย
อือหือก็จริงๆพอมาอยู่ที่เนี่ยก็เหมือนกับเราก็เป็นหนึ่งในพี่ใหญ่อีกหนึ่งคนนะคะก็จะพยายามคอยดูแลน้องๆคอยสร้างขวัญและกำลังใจคือถ้าในเกมถ้าใครได้ดูอะจะเห็นหญิงว่าเผลอหลุดพูดอะไรตลกๆออกไปเพราะว่าอยากจะให้น้องเขาไม่กดดันอย่างเงี้ยค่ะเพราะปกติเวลาเราเล่นกันน่ะเราจะแซวกันเล่นกันก็คืออยากจะให้เขารู้สึกว่าเหมือนเขาซ้อมอยู่เพราะฉะนั้นหญิงก็จะเน้นในเรื่องของแบบกำลังใจอะไรแบบนี้
อืม อ่า อ่า อืม อืม
ซึ่งก็อยากจะต้อนรับทุกๆคนนะคะให้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรากันครอบครัว curling มาลองดูก่อนก็ได้ค่ะอาจจะเล่นเป็นอาจจะเล่นไม่เป็นอาจจะชอบหรือไม่ชอบขอให้ลองมาดูก่อนแล้วก็คุณอาจจะหลงรักกีฬา curling เหมือนพวกเราก็ได้ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือกีฬานี้ถ้าถ่ายทอดสดเมื่อไหร่เนี่ยผู้เล่นจะต้องติดไมโครโฟน
ได้ยินหมดเลย
อ่ะใช่ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยอ
ได้ยินหมดเลย
ใช่ค่ะ
ย่าไปอะไรมากเวลาแข่งนะครับตะโกนอะไรแบบในฟุตบอลอะไรอย่างนี้ไม่ได้เพราะมันถ่ายทอดสดออกทั่วโลกหมด
วันนี้ อ่า อันนี้นี่ได้ติวกันไหมครับหรือว่าต้องเป็นอีกทักษะที่ต้องบอกกันก่อนนะครับ
ไม่คือตอนแรกอะแมตช์แรกที่ผู้หญิงติดไมค์อะค่ะหญิงไม่รู้นะคะว่าเพราะอาจารย์อาร์มอะเขาบอกว่าเขาจะเปิดเสียงเฉพาะตอนที่คุยกับโค้ชที่เหลือเขาจะใช้ไมค์ตรงสนามเราก็ไม่รู้เราก็พูดเรียกชื่อเล่นเขาน้องโอปอลแล้วก็เรียกเขาโอปุสเอาเร็วสาวน้อยมหัศจรรย์คนพากย์ได้ยินหมดเลยค่ะเขาได้ยินหมดเลยซึ่งอ้าวไมค์มันออกด้วยเหรอมารู้ตอนหลังอะคือเรานึกว่าเขาปิดไว้ตลอดนี่คะหลังจากนั้นมาก็จะแบบจะไม่พูดอะไรตลกตลกมากเกินไปจะเป็นแนวให้กำลังใจมากกว่าแต่ก็มีเผลอหลุดบ้างเวลาแบบว่าโยนลูกพลาดหรืออะไร
อ่า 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 <laughs> อ่า ได้ยินหมดเลย อ่า
ด่าฝ่ายตรงข้ามไม่ได้
อย่างเงี้ย
อ่
เด็ดขาด
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
า เอาไม่ได้ คนทางบ้านประเทศไทยได้ยินหมดเลย
<laughs> ได้ยินหมดเลยค่ะ
<laughs> ได้ยินหมดเลย
ใช่
ก็ถือเป็นเรื่องสำคัญอีกอย่างหนึงที่บางทีเราก็ต้องให้แบบบอกเรื่องการพูดเรื่องอะไรอย่างนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะ ถ้างั้นแบบโอ้เลิดเลยเลย
สบถอะไรอย่างเงี้ยอุทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยุ่งเหมือนกัน สุดท้ายนี้ฝากดรเก๋อีกทีหนึ่ง กีฬาเคอร์ลิงในประเทศไทยมันกำลังมาแล้วก็อนาคตของเราในกีฬาเคอร์ลิงเนี่ยเราจะ ไปได้ไกลขนาดไหนคิดว่าอนาคต
ค่ะก่อนอื่นเก๋เชื่อค่ะเก๋เชื่อในศักยภาพของคนไทยค่ะเก๋คิดว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราจะทำอะไรอ่ะเราจะต้องทำได้แต่ต้องมีการฝึกซ้อมนะคะเก๋อยากเชิญชวนค่ะทุกๆท่านนะคะที่มีความสนใจอยากจะลองเข้ามาเล่นกีฬานี้เดี๋ยวเราก็จะมีเวิร์กช็อปเริ่มเปิดเวิร์กช็อปกันไปเรื่อยๆแล้วก็จะประกาศทางในเพจของสมาคมอะค่ะค่ะก็อาจจะเชิญชวนทุกๆท่านลองเข้ามาลองเล่นกีฬานี้ดูนะคะเข้ามาร่วมในครอบครัวที่อบอุ่นของพวกเรานะคะแล้วก็จะได้มาเจอฮีโร่ของพวกเราด้วยค่ะ
อ่า
โอเคครับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่
ขอบพระคุณมากครับสู้ๆต่อไป
ขอบคุณค่ะ
โอลิมปิกอยู่ไม่ไกลได้ครับเอาวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ะ <laughs>
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ค่ะ
ะ